ส่วนบรรยากาศ บนหน้าหนึ่งภาพที่เห็น เป็นการรับประทานอาหารนะ
ค่ะ
ธรรมนัสเจ้าภาพบิ๊กป๊อตป่วยดินเนอร์รัฐบาลคึก ใช้วัตถุดิบไทยเมนูเสิร์ฟนะ คือลุงป้อมเนี่ยไม่มาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะแจ้งไปก่อนหน้านี้แต่พลตำรวจเอกพัชรวาทไม่มาด้วยฮะ
อ๋อ
นะโดยระบุว่าป่วย
ค่ะ
และก็เมนูที่เสิร์ฟนะก็เป็นทางโรงแรมเนี่ยจัดมา
ค่ะ
ก็ระบุว่าเตรียม เมนูที่ทำจาก ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น สินค้าเกษตรนะ บรรยากาศก็ชื่นมื่นนี่มีการทำรูปหัวใจกันด้วย นะ มีนายกมีรัฐมนตรีนะจากพรรคร่วม ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะ
ผักรวมรับประทานนะคะ
แล้วก็บรรยากาศฝั่งเนี้ยจะเห็นฝั่งที่ท่านผู้ชม นั่งอยู่ฝั่งที่เราดูเนี่ย
อา
นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยก็จะมี ทั้งพรรคเพื่อไทยนะฮะ เนี่ยแล้วก็มี
คุณสุวัฒน์ด้วย
คุณสุวัฒน์ก็ชาติไทย ชาติพัฒน์ หรือพรรคอะไรตอนนี้
จำชื่อไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้แต่ก็ส่งสัญญาณก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมาร่วม
เดี๋ยว หรือว่าเพื่อไทยแล้ว หรือว่าเพื่อไทยแล้วฮะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เพราะเห็นข่าวว่า จีบกันอยู่นะ
ค่ะ
นี่บรรยากาศเมื่อวานนะฮะ
ชื่นมื่นนะประชาชนก็ได้แต่มองตาปริบๆแล้วค่ะ
ทำไมล่ะฮะ
ดูจากเมนูแต่ละอย่างอุ้ยเขาชื่นมื่นกันนะ
ถ้าย้อนไปดูภาพบรรยากาศ นะเป็นการจัดที่ปาร์คในเลิศ
ค่ะ
พลังประชารัฐเป็นเจ้าภาพนะ บรรยากาศก็ชื่นมื่นนะ เมนูก็มี ปลากระมงพร้าวจากพังงาอย่างเงี้ย นะสเต๊ะปูเนื้อปูกันเชียงคั่วสมุนไพรนะ
อืม
ที่น่าสนใจก็คือพรรคร่วมเนี่ยมากันครบ
ค่ะ
แล้วก็มีการเขียนไว้ด้วยนะยินดีต้อนรับแล้วก็มีโลโก้พรรค
ค่ะ
นะ เป็นโลโก้พรรคร่วมรัฐบาลครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้นายกเศรษฐาก็บอกว่า เสียง314เสียงมั่นใจ
อา
ไม่มีแตกแถว
ค่ะ
เชื่อว่ารัฐบาลแข็งแกร่งขึ้น แต่ครั้งต่อไปพรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นเจ้าภาพนะฮะ หลังงานเลี้ยง หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร้องเพลง เพลงรักเธอนิรันดร์ ชื่อเพลงนะ
อืม
ท่อนสุดท้ายของเพลงร้องว่า ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไปแม้สิ้นลมหายใจ I love you เดี๋ยวดูลูกคอซะก่อนนะ โอ้โหเนี่ยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
เอ๊ะแฝงนัยยะความหมายอะไรหรือเปล่า
มีรายงานว่าก็เดินไปที่คุณแพทองธารชินวัตรด้วย
ค่ะ
คุณแพทองธารก็ยกมือขอบคุณ
อืม
ส่วนคุณวราวุฒิศิลปะอาชาและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ได้ขึ้นเวทีด้วยฮะคุณอนุทินเล่นคีย์บอร์ดให้ เพราะปกติเล่นเปียโนอยู่แล้ว ร้องเพลงเราและนายฮะ
อืม
โอ้โหเนี่ยวัยรุ่นมากวัยรุ่น 90 เนี่ย
จะได้พบกับเธอ เกิดขึ้น
ในที่ฟังอยู่ในเพลงหยุด เราและนายก็ จะมีเราและนายจำได้ไหม
เออๆๆจำได้
ก็จะออกแนวแบบโจ๊ะโจ๊ะวัยรุ่นหน่อยทีนะที่เขาไปเฉพาะรัฐบาลนะ
ท้อง ค่ะ
ถ้าคุณธนาธรไปด้วยเนี่ยโอ้โห
วงแตก <laughs> วงแตกเลยนะคะอา
โอ้โหอันนี้เป็นบรรยากาศชื่นมื่นเมื่อวาน
ค่ะ
นะ